ที่นางสาวเรียนอยู่ ไปฟ้องอาจารย์ที่วิทยาลัยว่านางสาวชมพู่เนี่ยไปยุ่งยากกับสาวของเธอ แล้วยังเกิดเรียนสองด้วย
กู stream ไปยัง
อาจารย์ไปแก้ก็จะยุ่งได้มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์สามเศร้าของคนสามคน
อันนี้เริ่ม stream ยัง
ปัญหาก็เลยเดือดไปหมดเลย
จุดแตกหักที่ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในเวลาต่อมา
แต่ก่อนจะได้
แล้วกูฆ่าใครไม่ได้เลยวะ
ระหว่างทางเกิดความวุ่นวายเต็มไปหมด
เว้ย
ความพยายามที่มันจะครอบตัวหมออาทิตย์ไม่ได้ เนื่องจากนวลชม
คลิกค้างแล้วมันจะยิงรัวไหม
ว่าหมออาทิตย์จะตกแต่งอยู่กินกับฉัน
อืม ว่าการเชื่อมต่อยอดเยี่ยม
ยิงรัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
สาวจะแต่งงานออกเรือน ได้เชิญอาทิตย์มาทานข้าวที่บ้าน นวลชวินก็เลยไปอาทิตย์บอกว่าที่บ้านเชิญเป็นพัน หมออาทิตย์ก็ถามในโอกาสอะไรล่ะ นวลชวินก็บอกว่าก็พี่จะแต่งกับฉันไงที่บ้านก็จะพาไปกินข้าวด้วย อาทิตย์ปฏิเสธทันทีบอกฉันได้พูดกับเพื่อนของอาทิตย์ ที่เธอคิดไปเองทั้งหมด จนเพื่อนไม่ยอมไปยิ่งทำให้ความหึงหวงความแค้นของนวลชวินเนี่ยมากขึ้นไปอีก
คือความเจ็บปวดแต่ว่า
มันจะเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ
ทำไมคนอื่นกูยิงที
งัดไม้
นัดเดียวตายเลยวะ
เก็บข้าวของค่าผ่อน
เนี่ยเขายิงกูนัดเดียวกูตาย
บ้าน
มึงกาก
จะไปโฟนด้วยในฐานะ
เนี่ยก็เล่นได้นี่
เนี่ยเป็นจังหวะ
เล่นไม่ได้
อาทิตย์ไม่อยู่บ้าน และเจอ
งั้นมึงก็เปิด TFT มาไอ้เหี้ย
ซึ่งครอบครัวของ
ไม่เปิด
ได้ใส่ไล่ส่ง
ไม่
ต้อนรับ
ไม่
ก่อนหน้านี้ครอบครัวก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
ครอบครัวรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมาตลอดและตัวอาทิตย์ก็ต่อต้านนวลชวินมาโดยตลอดกัน คือในสายตา ครอบครัวอาทิตย์เนี่ยมองว่านวลชวินในตอนเนี้ยเสีย